เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมแล้ว Tree True one และในวันนี้เราจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าภูไม้ฮาวเป็นเวลา 100 ลบ 89 วันนั่นเองครับ ซึ่งก็มีหลายรายละเอียดเลยนะครับ ที่ผมเผลอข้ามไป ถ้าใครอยากฟังก็เตรียมตัวฟังแรป
Let's get something straight. Some friends call me Kakarot, but I'm
เอาละครับส่วนเรื่องเวลาแล้วก็วิธีการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมปฏิบัติธรรมตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็คือการฟังหลวงปู่เทศน์นั่นเองครับแล้วก็สวดมนต์ด้วยก็คือประมาณ7:30ถึง8โมงครับตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็น6:30ถึง3ทุ่มเองครับแล้วก็บางทีเนี่ยผมต้องปฏิบัติธรรมครับก็อาจจะเร็วหน่อยครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาบอกให้นอนน้อยกินน้อยนะครับก็คือจริงๆก็นอนนิดเดียวนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยผมอาจจะนอนเยอะหน่อยเพราะว่าจริงๆผมถือศีล5ไงไม่ได้ถือศีล8เพราะว่าเป็นการปฏิบัติธรรมครั้งแรกครับอีกอย่างก็คือผมใช้พลังงานในการเดินป่าค่อนข้างเยอะครับฉะนั้นเลยต้องทำอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นกินครับซึ่งอีกอย่างก็คือในระหว่างการปฏิบัติธรรมแล้วก็ในระหว่างการทำภารกิจต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเดินป่าเดินอะไรเงี้ยอาจจะดูเป็น vlog อาจจะดูเป็นการท่องเที่ยวธรรมดานะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราต้องภาวนาทุกก้าวเดินเลยนะครับก็คือภาวนาตลอดเวลารู้ตัวเองครับแล้วก็กลับมามองที่ตัวเราครับก็คือสุดท้ายนะครับเราก็จะดูที่ว่าเราเนี่ยไม่มีเราเองครับก็คือเหมือนถ้าเราเกิดอารมณ์อะไรครับหรือว่าเจออะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็กลับมาดูครับเพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่เราครับก็คือตัวเราไม่มีมันไม่มีเราตั้งแต่แรกครับเพราะว่าเราเนี่ยก็คือธรรมชาติส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ครับซึ่งเราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนที่ผมปฏิบัติธรรมครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างงงๆอยู่ครับ แต่พอผมได้รู้แล้วเนี่ยก็บอกว่าอ๋อมันจริงครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่จิตเราเนี่ยก็อาจจะยังอยู่นะครับก็คือประมาณว่าตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมันไม่คงอยู่ถาวรฉะนั้นมันไม่มีเรานั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมต้องการที่จะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยต้องเดินป่าคนเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่มาคนเดียวหรือว่าการเดินไปที่ต่างๆคนเดียวค่อนข้างไกลเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือที่นี่เนี่ยหลวงปู่เขาก็จะสอนเรื่องผีนะครับก็คือผีเนี่ยมันเกิดจากจินตนาการเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากดูหรือฟังธรรมอื่นๆนะครับที่ผมสรุปมาให้จากหลวงปู่แล้วก็เพิ่มเติมในหนังสือที่หลวงปู่เทศน์นะครับก็คือฟังตอน EP 4ได้เลยครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปออกมาหลังจากที่ผมกลับเสร็จครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมพากย์อยู่วันที่16ครับหลังวันที่เพื่อนเนี่ยได้กลับไปแล้วนะครับเอาเป็นว่า spoil แค่นี้ก่อนละกัน
สำหรับ EP 3 เนี่ยนะครับก็เปิดประเดิมมาด้วยวันที่ 5 กันเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบให้ผมพากย์แบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเพี้ยนๆแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือผมไปหยิบอาหารเย็นเพื่อมากินนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากินอาหารเย็นกันเสร็จเนี่ยเราก็จะลงไปฟังนะครับที่พระอาจารย์เทศน์นะครับ โดยเราจะสวดมนต์เป็นครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ วันที่ 6 มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ใหม่ครับ ก็คือวันนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีฉากที่ผมพูดครับ แต่ผมตัดออกไปเพราะว่าเนื่องจากผมต้องใช้ภาคนี่เองครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินออกไปกินข้าวเช้านะครับ แล้วก็ทำอะไรต่างๆนานาเพื่อเตรียมพร้อมสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือการเดินป่าที่แท้จริง เอาละครับสำหรับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าถ้าใครกอไปแล้วเนี่ยผมจะขอ spoil นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากไม่ได้ยิน spoil ก็ปิดเอาไว้ได้เลยนะครับ โอเคเนี่ยผมก็ได้สปอยว่าตอนกลับเนี่ยผมอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันมีฝนตกอะนะ เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันครับสำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มภารกิจได้เลยครับ แล้วระหว่างทางนะครับผมก็จะต้องภาวนาค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ ก็คือให้สติเนี่ยมันอยู่กับปลายเท้านะครับ แต่ไอ้ช่วงที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยต้องโฟกัสไปกับการถ่ายนะครับ แล้วก็ผมก็จะ ค่อยๆดึงสติผมกลับมานะครับ ตอนที่ถ่าย ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็จะไปกันที่ภูไม้ฮาวน้อยนะครับ แล้วก็ทางกลับเนี่ยบอกเลยนะครับว่าของจริงครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for
ทุกคนตรงนี้เนี่ยทางค่อนข้างชันเลยนะ
losing the one who loved me, for who I can't go back to.
ผมจะถ่ายภาพเก็บ วิว โอ้ตรงนี้สวยงามกว่าอีกอะเราไปดูกันดีกว่า
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade.
ไม่ดู
But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back
ที่เติมน้ำนะ โอ้ อีก ไกลเลย
again. You make me feel so crazy, still in love with you.
นะเดี๋ยวเราเดินไป เก็บภาพ บรรยากาศใกล้ๆ
You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.
เอาละครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ที่นี่ก็คือภูไม้ฮาวน้อยครับ ซึ่งต้องใช้ระยะทางตอนมาประมาณ 7.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตอนกลับจริงๆก็ 14 กิโลเมตร แต่จริงๆมันต่ำกว่านั้นนะครับ เพราะว่าผมใช้เส้นทางลัดเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตรงที่ผมได้มานั่งภาวนานะครับ แล้วก็นั่งเก็บวิวข้างบนเนาะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าสุดมากๆนะ ผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมหลายคนเลยนะครับ ตรงที่ว่า 1 คือผมไม่สามารถถ่ายตอนกลับมาได้อย่างที่ผมสปอยไว้ เดี๋ยวผมจะพูดต่อจากนี้เลยนะครับ แต่ว่า อย่างที่2ก่อนเลยนะครับ อย่างที่2นั่นก็คือผมจะ ถือกล้องสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นดินเนี่ยมันไม่เท่ากัน แล้วก็ต้องเดินป่าเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะก่อนเข้าที่พักเนี่ยมันยังเป็นหินที่มันไม่เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษอย่างแรงเลยนะที่ถ่ายชัดมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายแบบนิ่งๆไม่ได้เพราะว่ามันขรุขระนั่นเองครับ แล้วก็รอบหน้าถ้าผมจะไปเป็น vlog ที่ไหนอีกจะเอาขาตั้งกล้องไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นความ มีประโยชน์ของมันแล้วนะฮะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันเป็นประวัติเนี่ยก็คือตอนกลับเนี่ยครับ ผมก็เดินกลับมาปกตินะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องขอโทษแม่กับน้องนะครับ ที่เอาเรื่องแม่กับน้องมาพูด นั่นก็คือแม่กับน้องผมนะครับ ก็เหนื่อยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็ตามเพื่อนไป เพราะว่าเพื่อนเขาจะเดินเร็ว ส่วนผมก็เดินเร็ว แต่ว่าผมต้องรอแม่กับน้องนะครับ แล้วมันเนี่ยก็มีช็อตหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้วิ่งตามเพื่อนไปจนถึงเพื่อนนะครับ แต่ว่าผมมามองอีกทีแม่กับน้องก็ไม่อยู่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆแม่กับน้องเนี่ยบอกว่าให้รอเพื่อนๆก่อน แต่ว่าก็คือเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งที่ยังอยู่บน ภูไม้ฮาวน้อยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็วิ่งมาหาเพื่อนก่อนนะครับ แต่ว่าเรื่องที่สำคัญเลยนะนั่นก็คือผมเนี่ยได้พลัดหลงกับแม่แล้วก็น้องครับ ผมก็เลยวิ่งไปตาม และระหว่างนั้นเนี่ยฝนมันก็ตกพอดี
ฟ้าผ่า
หนักมากๆนะครับ แล้วก็มันเป็นผาด้วยทำให้ผมเดินได้ลำบากมากๆ อีกอย่างก็คือฝนมันเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วจากนั้นผมเนี่ยก็เลยไปเกาะไผ่ไว้ เพราะว่าอาจารย์ได้สอนมาว่า ถ้าเจอพายุอะไรพวกนี้ครับให้เกาะไผ่ นั่นจึงเดาได้ไม่ยากเลยนะครับว่าสิ่งที่มาก็คือพายุ ซึ่งต้นไผ่เนี่ยก็จะเป็นต้นที่แบบว่าโค้งได้แบบยืดหยุ่นได้ง่ายๆ ฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะเกาะต้นไผ่นะ แล้วก็เกือบปลิวเลย เอาเป็นว่าวันที่6เนี่ยก็จบกันไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ว่าเล่านานไปนิดหนึ่งนะ แล้ววันนี้เนี่ยก็คือวันที่7นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินมาน้ำตกนะครับ เพื่อจะเป็นวันสงกรานต์เองครับ ก็คือฉลองวันสงกรานต์นั่นแหละ ซึ่งน้ำตกที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็ยังสวยเหมือน EP ก่อนๆเลยนะฮะ หลังจากที่ผมกลับมาจากน้ำตกเนี่ย ผมก็ได้มานั่งนะครับ แล้วก็จริงๆจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วพอฝนตกเนี่ยผมก็ได้มานั่งตัดคลิปครับ เอาละครับ สวัสดีวันที่8ครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ผมได้บอกไปนะครับ ตั้งแต่ EP ที่แล้วเลยนะครับ นั่นก็คือวันนี้กับวันที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ตื่นมานะครับ แล้วก็ไปตักข้าวเหนียวนะครับ ใส่บาตรพระนะครับ ก็เป็นพิธีกรรมนะ แล้วก็ฟังทำวัดเช้านะครับ แล้วก็ทำวัดเย็นนะ แล้วก็เราก็ ต้องภาวนาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอารมณ์ใดๆขึ้นเนี่ย อย่างเช่นเมื่อยนะครับ เราก็ต้องคิดซะว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็จะเดินไปทำภารกิจต่างๆนานานะครับ ตามที่ผมทำทุกวันเลยนะครับ ถ้าผมพูดเมื่อยๆเพลียๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็มาพากย์ตอนดึกนะครับ จะเป็นเวลาที่ผมเนี่ยตื่นตัวมากที่สุดนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับ ส่วนภารกิจวันนี้นะครับ ก็จะเหมือนวันที่แล้วเลยนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมก็ได้ไป ที่น้ำตกเหมือนเดิมครับ ก็วันนี้นะครับจะเหลือเพียงแค่6คนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องแจ้งก่อนเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆ2คนเนี่ยก็คือ2ครอบครัวได้กลับไปนะครับ ก็คือผมจะเขียนไว้ใต้ description นะครับ ว่าจะมีใครกลับบ้างนะครับใน EP นี้นะ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะไปเล่นน้ำตกตามปกติเลยนะ แล้วก็ไปดูวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งระหว่างการทำไปน้ำตกเนี่ย แล้วก็เล่นน้ำตกเนี่ย เราก็ต้องภาวนาอย่างที่ผมได้พูดไปเลยนะครับ และเนี่ยคือหน้าวัดป่าภูไม้ฮาวนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เอาไปใส่ EP 1 เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าที่นี่เนี่ยก็ ขนาดข้างหน้าเนี่ยก็สวยแล้วนะครับ ก็ข้างในก็ยังสวยกว่านะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยผมก็ได้มาน้ำตกในจำนวนเท่าที่มีเลยนะ ซึ่งบอกเลยว่ารีบมารีบกลับครับ เพราะว่าฝนเนี่ยมันใกล้จะตกแล้ว สำหรับคืนนี้เนี่ยผมก็นอนกันที่เสนาสนะของผู้ชายนะครับ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าที่กางเต็นท์นะครับที่ว่า คนไม่ค่อยมากางแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างที่จะลึกเกินไปนะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ตื่นมานะแล้วก็ผมก็ได้กลับมาที่บ้านครับตามสเต็ปครับแล้วจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เดินมาจัด สิ่งต่างๆให้เรียบร้อยครับแล้วก็ คือเตรียมนอนวันต่อไปเลยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับในเสียงที่เพลียนะ แล้ววันนี้เนี่ยก็คือวันที่9นะครับซึ่งผมก็จะไปนอนเสนาสนะก็คือเสนา19นะครับเหมือนเดิมนะแล้วก็ใกล้วันที่12ขึ้นทุกทีนะครับผมก็เริ่มแบบว่าอยากอยู่ขึ้นนะครับจากวันแรกๆครับที่เริ่มท้อนะแต่วันนี้ก็เริ่มอยากจะอยู่ที่นี่ต่อครับเพราะเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆเลยนะ สำหรับวันที่9เนี่ยผมก็ได้เดินเพื่อเอาเต็นท์ไปกางก่อนนะซึ่งตอนที่ผมเอาเต็นท์ไปกางเนี่ยก็ยังไม่มืดนะแล้วก็เดี๋ยวรอมืดกันเลยนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ได้เป็นวันที่แล้วครับ
หลังจากที่ผมได้ภาวนามาอย่างเนิ่นนานนะวันนี้ก็เป็นวันที่10 กันแล้วนะ
วันที่ 11 แล้วนะก็คือ เรามาวันที่8 ถึง 19ใช่ไหมวันนี้วันที่ 11 นะ
ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ตอนเปลี่ยนวันนะเพราะว่าผมรู้สึกแบบว่า
ก็คือมันจะเป็น 11วันนะถ้าไม่รวมวันที่ 19
คือแอปผมมันกระตุกนั่นเองครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยตื่นมาได้
ใช่ถ้ารวมที่ 19 มัน
บรรยากาศที่สวยงามนะผมก็เลยไปนั่งทำวิปัสสนาสมาธิต่างๆนานานะครับ
จะเป็น 12วันฉะนั้น ในคลิปอาจจะเขียนว่า 12วันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ
แล้วแม่กับน้องผมเนี่ยก็ไปทำด้วยจริงๆ ผมก็ทำในเต็นท์เนี่ยแหละครับแต่ว่าแม่กับน้องผมครับ
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้ว
ก็ออกไปทำนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถกรอไปดู
วันนี้ วันที่ 10
EP ก่อนๆนะครับตรงที่ว่ามันจะมีวงขาวๆได้เลยนะก็คือวงขาวๆที่ว่านั่งแล้วนะครับแมลงหรือว่าสัตว์จะไม่รบกวนเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นวันที่11ถึงวันที่12นะก็จะเป็นวันที่ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูตอนกลับกันยาวๆเลยนะครับสำหรับ
ครับตอนนี้ก็
EP นี้สวัสดีครับ